คืนกอง เปิดปอง เมโค พระจันทร์ส่องแสงมาบมาบเยงลงใต้ ก้าวถึงองค์เอกไทยแทนล้อ แทนล้อ เอ สถิตตั้งต่อฟ้า มหาพื้นแผ่นสวง เจ้าผู้บุญญากวงคุ้มเขตควง เล่าสถาน โพดภัยเพ พระสมภาร ของพง พันมนุษย์โลก
สวรรค์เหรอ ใช่ปะ อืม สวยมาก สวยมาก
อ่อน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 แก้มเจ้านั้นอ่อนอ่อนคอนสวรรค์บรรยายก่อนถวยพระพรพระเพียงฟ้า
โห
มือนี้อุปมาถึงไทยอุปไมยนอถึงทานพระกานิธาธิราชทานก็ไกลตานต่อพระคุณ กันว่าบารมีเจ้าเพียงผลพระทรงบุญสถิตแทนพญาแทนเม่นฟ้าอันฟูงกาเดซาลือ โอเดบว่าเวน
โอ
เรือมือพระองค์คือสมมุติเทพลงมาเขตกวงคุมคุณอังกุมสุมสยาม
้
อันวารันสมีทะเลือดลำใสงามงามแจ้งจังปางเปิดปองทางสว่างโลกอยู่ในโจกโลกกวงสาพปวงเศร้าเสือทางเหนือใต้ได้ลำแยงน้ำแทนไทย
เกินไปปะ เกินไป เกินไป เกินไป
ปวงประชาชาวไทยเทิดทูนไทยถวายราชสดุดี บุญญาบารมีพระทรงศรีทวีกองเกรฟ้า
โอ้ย หล่อขึ้นมากเลยเนาะ เรา นักร้องทั้งน้องผู้หญิงก็สวยขึ้นมากเลยอะ คือเราดูน้องแข่งมาแบบ หลายครั้งมาก
สองยุคน
นี่ น่าจะเป็นการส่งท้าย
ละบาทดวง ทั่วลาแดนโด
ในนามออนซอนอีสานหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
สองนาถบรรจงจึงโจดจานทุกถิ่นประชาที สองพระเนตรและมองพ้องไทยในราชธานี ได้อยู่ดีกินดีสุขีสรานพระองค์ท่านการุณ เบ่งบานใบบุญทกุลเกลือเอื้อเฟื้อเหลือขนา
เก่งกันขึ้นมากเลยเนาะ เก่งกันขึ้นมากเลยอ่ะ กูตายแล้วว่ากูตายโอ้โห
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ ย่อหัตถากวันทาเสเกา นบถึงเจ้ามิ่งเงาถวยไทย
อะไรขนาดนั้นนะ
ผู้ข้าใดย่อมือความขา ต่างแต่งกาบความเสียงแหง
สวยแบบ
บ่เปรียบจังแผนปกแผ่นพื้นลา
ม่วงที่ถูกต้อง เราไม่เคยเห็นออนซอนอีสานมาม่วงอย่างนี้เลยอ่ะ
ปล่อยหยาดฟ้าลงมาโลกลม ได้เย็นสุมเสียนซอยสมสื่น ล้วนดาดเดินคือน้ำพระทัย พระทรงชัยประเทศไทยเมืองบา
ความรู้สึกเหมือนอยู่ดาวดึงส์อ่ะ เนี่ย
น โอ้ดังนั้นกะซอยคำซอยสู
โอ้โห
โอฮาโอฮาโอฮาโอ โอฮาโอกะฮาโอฮาโอ
ตาโตชิสนุพงศ์ค่ะ แชมป์หมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศไทย โอ้โห สมมหกรรมบุญเดือนหกไหมคะ สมแชมป์2 ปีซ้อนวงโปงลางกรมพละศึกษาไหมคะ เกินไปอ่ะ
โอ้ยเดนอยอหัตถาธรรมาเนมนอผู้ข้ามาห้อมมาเฮามาห่วมสวมพระพรเปิดป่าผู้ชาแก้วแก่นไทยการนี้ได้เลิกไม่มงคลสู่พระพลน้ำแยงถวยนางเพียงไทยหยับยังยายในวัดหาดิจนาจาตานตืมแต้มแจ้งก่อนทุกขาย้อนขาย้อนทุกขาย้อนฟอนไซดนตรีสาดุรีวันทาเถิดทุนเหลือล้นคนในเว้ากะจังในลือกะจังในสามนคนในรัดฟ้ามาเข่าความพามเส้นทุกกำน้ำเปล่าเก้าหาพระยุดาอินพมบ่บรมนปอหวนหวนกองสลองบุญบุญส่งเสียงสนาปงปงทั่วส่งที่นครมาโหมถอนแค่ปองพระภักตาวาสนาชาวไทยได้เสียบกันซอซอง
ฮะ เก่ง เก่งมาก วู้ ฉันชอบท่อนนี้มาก น้องผู้หญิงลูกแม่ชอบท่อนนี้มาก เก่งมากเด็กน้องผู้หญิงก็เก่งมาก
ปวงโอกาสทวันอันตรายมวยมาลายอย่าใกล้เคียงพระโอ
ท่อนนี้ดีมาก
พลาทางวันนาสูงส่ง
ท่อนนี้คนแมสที่สุด
เลิศล้ำดำรงขอพระองค์
ทรงพระ
ทรงพระ เจริ
เจริญ
ญ
น้ำตาไหลหมดตัวละตอนนี้ เอาซะอีสานเขาทำกูร้องไห้ได้ทุกครั้งจริงๆเลย เหตุผลที่ร้องไห้ละกันเราเชื่อว่าน่าจะมีคนงง ว่าทำไมช่องห้องนี้ชอบเรียกโปงลางแล้วร้องไห้อะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าแบบ เราเห็น ความร่ำรวยของศิลปวัฒนธรรม และความตั้งใจของเด็ก
บัดนี้บอละบวนบันเถิดพระเกียรติลาลง
และเด็กเหล่านี้คือเด็กที่เราเคยเห็น
อ่อนซ่อนอีสานโชว์วงเปิดตำนานดาเขา
มา
ไอ้ข้ามเจ้าผาแดงเท้าผีเทิงพังขี้นาคน้ำแปลงหูกะหอกมา
ผ่านมาแล้วแบบ 3 ปีอะ เราดูเขาเติบโตมาตลอดอะ
อันปัจจัยไม้ตาไอ้ข้ามนางนอง เว้นมาตองมรณาหย่อนหาเพิง
มันเลยไม่แปลกใจว่าทำไมแบบ
สุดโทนาป้อมแยงแสนกิ้วโกธาทาไล่เมืองที่ตาลมเป็นหนองหันป่วงไปแล้ว
เราดูแล้วเราก็ร้องไห้ เขาก็เก่งกันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะเข้าใจปะ มา หุยพญานาคหรอ ปกติแล้วอาซาอิสานไม่ค่อยเล่าพญานาคนะ หล่อเล่าพญานาคหรอ ปกติเขาไม่ค่อยเล่า ปกติเขาจะไปนกยูงไปต้นไม้ไปอะไรอย่างเงี้ย ปกติเขาจะไม่ค่อยเล่าพญานาค อ๋อหรอเปิดวงพญานาค เลิศเลิศเลิศ เฮ้ยจำหน้ากับแก๊บไม่ได้แล้วอะกับแก๊บออนซอนหน้าตาเป็นไงนะ จำไม่ได้ละ เอ้ย อ่าคนนี้เหรอ เฮ้ยทำไมหล่อขึ้นอ่ะ ทำอะไรมาลูก เออ เฮ้ยคนใหม่ปะ คนใหม่เหรอ หล่อ หล่อ เออ เอ้ย ฉันชอบ กับแก้มที่ไม่เขียนขา ฉันไม่ค่อยชอบให้แบบเขียนขากันนะ เรารู้สึกว่า อย่างเงี้ยมันสะอาดกว่า อืม เลิศเนาะ <laughs> มีม้าเหรอฉันก็มีม้าเหมือนกัน เธอมีม้าฉันก็มีม้า อย่างว่าเนาะพี่แทนก็ต้องมีม้า เขา เหมือนฉันว่าเขาน่าจะกำหนดไปเลยว่าเล่าเทศกาลบุญเดือนหก
พี่น้องเอ้ย เหตุข้องเข่าแต่ก่อนเก่าเคยมีมา
ใช่ไหม น่าจะอยู่ในกติกา
สืบห้อยตาว่าห้อยย้ายบ่เลื่อนหายแม่นสูญสิ้น
เพราะปกติอะ ออนซอนอีสานไม่เล่าหรอก
คนย่นยินกะย่อยองบุญบังไฟบ้านถาดใหญ่ อำเภอเพ็ญเมืองอุดรมาค่ำไหลว่านี่
เออ
ประเพณีมีมาแต่เดิมขังตำนั่นเข่าเพื่อเหล่ามามาเด้อเส้นพ่อลุงแม่ป่าเอาอาฟังสะกอน
เด็กแก่
หลานสิบรรยายตอนแสนอ่อนซ้อนวิถีบุญเดือนหกว่านี่มวนยิ่งแผ่แม่นกว่าไผพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอ้ยตาโตเป็นเด็กแก่อะ ตอนนั้นหล่อเนาะ ตาโตเป็นเด็กแก่ แต่ดนตรีแน่นๆที่เขาบอกว่าดนตรีแน่นๆเนี่ยคืออย่างนี้แหละ ดนตรีแน่นๆ เหมือนเปิดแผ่นแต่จริงๆคนเล่นอยู่ข้างหลังประมาณ100คนอ่ะ หล่อมากลูกชาย
โอ้ย ละบุญเนย บุญบังไฟบันทา
วันนี้หล่ออ่ะ
อำเภอเพ็ญเด้อคุณพ่อ ละจังเม่นมวนกะดอสะอ่อนด
นี่ไปดูหน้างานยังไม่เท่าอัดเทปเลย
ี แม่นอ่อนซ้อน
หมายความว่ายังไงคะ
ว่าเดนอ โอ้ย ละนา
หมายความว่าหน้างานดีกว่าเหรอ
ละพ่อแม่เอ๋ยตามตำนานเดิมนาเข้าพี่น้องเฮา สืบสานต่อสืบห้อยตาว่าห้อยพอมาคำไหลบังไฟ
เขินนั่นอะ เธอจะเขินอะ ดูตาโตแล้วฉันชอบเขินมากเลยอะ
งามดีไผ่บอกคือตามตำนานว่าไว้พระธาตุใหญ
ใส่ในนี้แน่นกว่าใช่ไหม่คะ
สมัยขอม
เขาน่าจะ mix ช่วยแล้วล่ะ
จอมบรมเจดีย์ว่ามีองค์สีธาตุผู้เป็นปาดก้อนกี่ปกครองบ้านให้เฮือง
จริงๆควร mix ช่วยดีแล้ว เพราะว่า คนจะได้มาดูกันเยอะๆเอาให้เสียงมันแน่นๆอ่ะ
เฮา เสือดังไก่โลดลุงไว้บ้านถาดผู้ดอนเฮา
มันผ่านกระบวนการ
ยามมีพ้อยไผ่เผา
mix เสียงมาแล้ว
กะบาบุญไหลหายห่อนกะมาบุญบานบ่เน องค์บรมเจดีย์ใหญ่
พี่อุบลนาว
ละจูดบังไฟ
สินแสเงินเพิ่งจะ react จบไปนะคะรู้ปะ
ถวายทา น
react ไปแล้วนะเมื่อกี้
ให้เมืองบ้า
ไม่ทัน
น
เดี๋ยวหนูลงเป็นคลิปให้นะกันนะคะแล้วเดี๋ยวแชร์ไปให้
คงจะเดินนี้นางเขา แต่เก่ามาว่าเดนอ
ยังไงฝาก repost หน่อยนะคะ
โอ้ย ละนา
ฉันว่าเขาเขียน กติกาไว้แน่เลยอะว่าแบบทำได้แค่ประมาณไหนเล่าเรื่องอะไรอะไรเงี้ย เลยแบบว่า pattern เรื่องมาเลยใกล้ๆเคียงกันเห็นปะ ใช่ไหม pattern เรื่องของการเล่าของเด็กอะมันเลยใกล้ๆกัน สวัสดีไดโน
เด้อบัดนี้พี่น้องไทยบ้านเฮา มาตุ่มมาโฮมกันเด้อบัดนี้สิได้เชิญพ่อพระอุปคุตขึ้นมาประดิษฐานยังห้องยังหอ มาปกปักรักษา บ้านเฮาให้อยู่ซุ่มกินเย็น สาธุสาธุเด้อ
สวัสดีเด้อ เก่งมาก ยินดีกับชัยชนะครั้งนี้นะคะ ดิฉันเป็นแฟนคลับพวกคุณมา3 ปีดิฉันสัญญาว่า เมื่อไหร่ที่มีชื่อออนซอนอีสานดิฉันก็จะยังเป็นแฟนคลับน้องๆอย่างนี้ตลอดไป
สาธุเด้ อสาธุสาธุ
อืม เลิศ
บัดนี้เสื้อนผู้ประคุดขึ้นมาประดิษฐานกันเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้สิได้เสื้อนองค์พ่อมาคำไหลของเฮาเด้อบัดนี้ เอาตั้งจิตตั้งใจเด้อ
ตั้งจิตตั้งใจเด้อ
มือนี้แม่นวันนี้อันประเสริฐวันบังเกิดหน่วยแก้วดีแล้วจังได้มา ข้าขอเสื้อลุงพ่อมา อาสา ในคำไหลพอข้าสิขอ ตาวเอินเสินเจ้าให้ตาวลง สาธุเด้อองค์พ่อมาคำไหลของอีพ่อสีธาตุเฮานี่น้อ ปอปะพุทธเจ้า ผู้หนาวอย่างบอนปีมานี่ ว่าซื่นยือซื่นยือ เสินพอลงมาลินบุญบังไฟให้มันมวนกาสิเสินอีพ่อมาคำไหลเจ้าแม่นวานมา
หลอกอะไรขนาดนั้นนะ
โอ้
ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ บุญเป็น
เอาบัดนี้หมอแค้นหมอกองเป้าขึ้นตีขึ้น
สารตาเหมือนกันเนาะ เป็นสารตา
สิได้เสินอีพ่อมาของเฮา
ไว้ ไว้จุดบุญบั้งไฟเหรอ
แม่อ้อมบ้านอ้อมเมี่ยงสะดีลงมาปกปักรักษาให้ลูกหลานอยู่ซุ่มกินเย็นเด้อขะหน่อยเด้อ
เหรอ ใช่ไหม
ให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลเด้อ มาเด้อมาเด้อ
<laughs> เสียงมันเหมือนมันก็ไปโยคะ
เสื้อเด้อพอเด้อ
หล่อเนาะ
โอ้
เสียงมันเหมือนแบบผู้ใหญ่บ้านอ่ะ อ่ะ มาคำไหล มาคำไหลคืออะไรคะพี่ มาคำไหลเหรอ หมายความว่ายังไงอะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอคะ
โอ้ เอาบัดนี้มามวนบุญบังไฟน้ำกันบุญพญาม่านขอฝ่าขอฝนเหตุตามเหตุกีตามข้องเสด็จบัดนี้เข้าไปเลย
โอ้ ย โอ้ย เคยเห็นชุดแบบนี้ในที่สารคาม เคยไปถ่ายพิธีด้วย ดี เราชอบชุดนี้มากเลยอะ
เดือนหกบ้านหาดอุดรแสนออนซอนอีสานดังก้องไกลประเพณีแห่มา
เราเคยเห็น Miss Universe ปีหนึ่ง เอาเสื้อผ้าเนี่ยมา
คำไหล บุญบั้งไฟบ้านหาดอำเภอเพน
เหมือนพี่นี่ทำใช่ไหม เป็นประเพณี โอ้โห
อยู่ดงเย็นยอดจุดบังไฟถวยงามเสือรวยขบวนแห่บายสีเอาขึ้นถวยมาคำลายเมื่อนี้
มาดีมินนี่ค่ะ
มวนอิลีสิเซินมา คำ
เตือนเด้อพ่อเด้
ลาย
เลิศเนาะ เปิดเข้ามานึกว่า
ไว้โอหันพ่อเฮาให้มาเอาเครื่องเส้นบาสีเมื่อนี้ลูกตกแต่งดาดี
ดาดี
ฝ่ายเส้นนี้สิผูกเอินเอาพ่อมา
เอ้ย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  ประเพณีอีสานเขาขอฝนเนาะ ฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล แต่ว่าภาคใต้นี่ไม่ต้องขอแล้วนะคะ
โอ้ละนอโลดนามามาสตาของเก่ามาแห่เจ้าพ่อมาคำไหลอาสาไหล
ไม่ต้องขอแล้ว ฮึดจะ โอ้ย
คำไหลพ่อมาสัทธาเจ้ามาแหนมาแห่มามวนมาฟอนมาอยู่ยอดฟอนใส่เสียงกองสิ
ที่มาขอไหมใช่แล้ว มหาวิทยาลัยขอนแก่น
แห่
น้องๆโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมค่ะ เอ๊ะจะปั๊บ
มวนเทเด้
เคยเห็นชุดแบบนี้ตอน
ประเพณี เดือนหกมาอีสานมานากมวลเส้นหัวแซวเหียดของบ้านบุญเก่าเฮาแล้วมาเส้นหัวแซวแนวคน
Miss Universe ปีหนึ่งอะ
อีสาน
ศรีกนวลเขาทำวิถีชีวิตเก่งต้องยอมเขาจริง
ออนสดีออนสดีออนสดีออนสเมืองอีสานงามตะการเหตุบ้านแต่เก่ามาเด้อเจ้ามาเมืองอีสานแสนสารานสุขสมวันแหล่แสนงามลำงามสมคุณค่า
โอ้ยดีจัง
นี่ละอีสานบ้านนา
นี่ล่ะอีสานบ้านนาแสนอ่อนซ้อ
แสนอ่อน
ปีหน้าน่าจะได้เจอกันอีกนะคะเด็กๆทุกคน ไปจะรอ react ปีหน้าอีก
มวนบุญบังไฟ
และ ว่าโปงลางกรมพละอีกครั้ง
เพียนจังหวัดอุดรธานีน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> กับแก้มข้างบนคือเต้นมันมาก หวาย
เอาวันนี้พี่น้องไทยบ้านเฮาแต่งตัวขอฝ่าขอฝนเสิร์งบังไฟน้ำกันเด้อ
หา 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 บังไฟ กูคิดว่าบานเล็กๆโรงเรียนอื่นเขาบานกันเล็กๆนี่บานนี่เลย บังไฟ ใหญ่ไปปะ
หอดยามเดือนหกเคยฟ้าอีสานบ้านนาเพิ่นเอาบุญ
สีกระดวน
ไฟ
ใหญ่ไปเป้าลูก
มวนเด ผู้บ่าวผู้สาวฟังเสียงกองยาวใจการซึ่งอีพ่อใหญ่
ไอ้บ้าใหญ่มาก ใหญ่มาก
บังไฟ
และสวยด้วยนะ
จุดทะยานขึ้นฟ้าไว้ไว้ได้หน่อยได้หลายก็เอากันลงโต
ละเอียดยิบเลยอ่ะ
จบเชิญ
เอ้ยเห็นความตั้งใจเนาะ สมแชมป์ค่ะ สมแชมป์จริง
แทนเจ้า ให้รำหัวข่าวไทยเฮาส่งสัญญาณ
ๆลายคล้ายๆเรือพาเนาะ
ฝ่ายตกตามฤดูกาลมันผจญอีสานเป็นพากันคิดมา
วัฒนธรรมใกล้เคียงกันอ่ะ เรือพาเขาไปทำอะไรอ่ะ บุญบั้งไฟคือไว้ขอฝนและเรือพาไปทำอะไร ฮึดจะอึดจะอึดจะอึดจะ เอออะไรอ่ะ บ้านบ้านธาตุหมู่หนึ่ง
โอ้เฮาเฮาเฮา
ไม่บิณฑบาต
โอ้ กะนะโมเป็นเจ้า
เรือพระเหรอเต้ย
หอดมือเต่าเอาบนบังไฟ
เออเหมือนนั่งนั่งนั่งไป
อีบังไฟถวยพระญาเทน มีบางแสนบางหมื่นบางล้าน คนเหมือนบ้านละมาเต่าอังโฮม
ตาโตมันจะเรียนจบแล้วว่ะมันจบไวไปปะตาโตเรียน ซ้ำชั้นสักปีหนึ่งได้ปะ
นะมีสาธุ
ปีหน้าพี่จะดูใครร้องอ่ะ
อีหลาเบิงบังไฟเพิ่นดูดขึ้นงามงามตาสะอ่อนไหลตัวนั่ง
แล้วปีหน้าใครจะมาร้องให้พี่ฟัง ตาโต ซ้ำชั้นให้พี่สักปีหนึ่งได้ไหมลูกพี่ขอละ
ขันบังไฟดูดขึ้นถือน้ำดูดซะแล้ว
ไม่ต้องเรียนปีหนึ่งมหาลัยไม่ต้องขึ้น ปีหน้าพี่จะดูสีกระนวลใครร้องอ่ะ
ลงตม อยู่กันลงตม ให้สม
พี่ดูหนูร้องมา
กับเอาบุญบาน
3 ปี
บุญ พ
ตั้งแต่หนูอยู่ม .4
ยามารเฮ็ดให้ตาแลนเห็นหนทางของคน
นี่หนูจะจบม .6 แล้วหนูจะหนีพี่ไปแล้วเหรอตาโต หนูเรียนซ้ำชั้นปีหนึ่งได้ไหมลูกตาโต
ที่สนองดมดม ดมดงกะดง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 จากต้มจากอีหยังแน่คง
สวัสดีค่ะชน
ให้เห็นจนหลงเสน่ห์บนบางไฟ
ง เสน่ห์บุญบั้งไฟค่ะ มึงกูเชียร์น้องมา3 ปีอ่ะนี่คือปีสุดท้ายของนาง เพื่อส่งนางเข้ามหาลัย ตอนนี้น่าจะเข้ามาขอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สุขใจในดวงแต่ดาวเมฆบางเงางดฝนย้อยปก ปกปก
แล้วปีหน้ากูจะดูใครอ่ะ
ปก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 บุญนรกมรดกของเขา
เอ้ยเอ้ย
เจ้าเพิ่นแต่งมาฮอดยานาเบิกฟ้าเบิดบังสัญญาณสั่งให้แทนรับรู้ตกตามฤดูแน่เด้อฝ่าฝนเทลงมา
โอ้ย ฮึดจ้ะ
แน่เด้อเจ้า
<laughs>
พี่น้องเอ๋ย
เรือพาเขาไม่ได้ไปบิณฑบาตเปล่าวะ
การแสดงครบถ้วนบระบวนเบิดสุยางความคิดถึงยาได้เหยหายห่างความไหวป่าปล่อยขึ้นหอดวงโปงลางอ่อนซ่อนอีสานมือละหน่อยพ่อสิได้หำคะนิ่งแน่เด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้อง
น่าจะมีใหม่เรื่อยๆนะแม่ โอ้ย เกิดที่ไหนเฮา จะได้เจอไอ้วีเนี้ย ไอ้หนุ่มเนี้ยจะได้เจอกันไปเนี่ยหนุ่มนครพนมเนี่ย
อ่อนซอนอีสานขอลาเมื่อบ้านกลับสู่กันนวลผ่านสมบทสำนวนแนวใดบ่มวนอภัยแน่เด้อขันหอดปีหน้าสิพัฒนาเที่ยวหวนมาเจอให้ขึ้นหอดซุ้มลาแน่เด้อจากรักเธอเด้อท่านผู้ชม
ไม่ได้เจอแล้วแหละ แสดงความยินดีกับเส้นทาง แห่งศิลปวัฒนธรรม จากเด็ก ศรีกนวล
love you love you ทุกคนกราบลงบน
เมื่อ3 ปีที่แล้ว
หัวใจแฟนแฟน ยอมแทนโบกมือบายบาย
พา โรงเรียนได้แชมป์
ยอมแทนโบกมือบายบายด้วยหัวใจอันใสอองตองใส่องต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 องลากรรมการนิลาทานพี่น้องขึ้นห้องกินสถานจากบ่อนานนี่ขึ้นไปผลเดียวขั้นกลมเดียวสิกลับมาออกมาออกมาทาลีลาลายเรื่องสมเป็นเสือเมลายก่อมีลายกู
จนนะวันนี้กลายเป็นหมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศ รอดูในบทบาทใหม่ๆนะลูกนะ จะได้เจอในสินไซหรือเปล่าไม่รู้ มันใจหายนะเว้ยมึงเชียร์น้องมา3 ปีอ่ะเข้าใจปะ มันก็ใจหายนะเว้ย จะไม่ได้เห็นนางร้องในเวอร์ชั่นของออนซอนอีสานแล้วอ่ะ เข้าใจไหมล่ะ เขาไปที่ไหนเขาก็แชมป์จริงๆโรงเรียนเนอะ เพราะเขาตั้งใจ อืม เพราะเขาตั้งใจทำ แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ตาโตสินไซต่อไปนะลูกนะไปสินไซต่อนะลูกนะ แม่หนูไม่มาร้องให้แม่แม่ขาดใจตาย